นักกอล์ฟครับ อยากตีไกลขึ้น แต่ไม่อยากสวิงให้เหนื่อยกว่าเดิมไหมครับ ถ้าใช่ต้องฟังทางนี้เลย ขอแนะนำ Fujikura Speeder NX Gold ก้านไม้กอล์ฟตัวล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสสุดๆ ตอนนี้ คิดภาพตามง่ายๆนะครับ ก้านตัวนี้เหมือนมี สอง พลังในร่างเดียว ส่วนที่อยู่ใกล้มือเราจะนุ่มทำให้เรารู้สึกเหมือนชาร์จพลังได้ง่ายๆ สบายๆ จับจังหวะได้เป๊ะ แต่ส่วนปลายกลับนิ่งและแข็งแรงมาก คอยเล็งทิศทางให้ลูกพุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเดียว ผลลัพธ์คืออะไรนั่นเหรอครับ ความเร็วเพิ่มขึ้นแบบงงๆ โปรลองแล้วแค่สวิงเท่าเดิม แต่ได้ระยะไกลขึ้นเฉยเลย ลืมเรื่องตีสไลด์ไปได้เลย ใครที่เจอปัญหาตีลูกเลี้ยวขวา ก้านนี้จะช่วยให้หน้าไม้กลับมาตรงได้ง่ายขึ้นเยอะ feeling นุ่มแต่ทรงพลัง เป็นความรู้สึกที่สวิงง่าย สบาย แต่ให้ผลลัพธ์ที่หนักแน่นสุดๆ สรุปง่ายๆ Speeder NX Gold คือก้านสำหรับคนที่อยากได้ทุกอย่างครับ ทั้งระยะ ความตรง และ feeling ดีๆ โดยไม่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าคุณกำลังมองหาตัวเปลี่ยนเกม ไปลองเลยครับ แล้วคุณจะรู้ว่าอัตราส่วนทองคำมันเป็นยังไง